วันนี้วันที่ 7 ธันวาคม 58 ครับ ช่อง Sithichok9 ผมสิทธิโชค Benjachaya เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวดู ร้านขายสมุนไพรแล้วก็พระเครื่องของแปลกๆนะครับ วันนี้มีพระป่ามาร่วมพิธีนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์จากทั่วประเทศแต่ที่มาก็เท่าที่ทราบคือว่าจากภาคกลางจะเยอะนะครับ มีจากภาคอีสาน เหนือไม่แน่ใจว่ามีมาไหม เป็นประเพณีมานานแล้วทุกปีก็พามาเที่ยวชมนะครับ ต่อไปก็จะเดินไปร้านของป้าชื่ออะไรเอ่ยไปดูกันนะครับ ร้านสมุนไพรป้าวี มาแล้วมาทำรายการแล้ว ตัวจริงเสียงจริงนี่ <laughs> สวัสดีครับป้า
สวัสดีค่ะ
ป้ามาจากไหนครับ
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีทุกงานประจำปีนมัสการพระร่วงและองค์พระปฐมเจดีย์จะเจอป้า ตรงนี้คือทิศตะวันออกนะ ขึ้นทางด้านทิศตะวันออกนี่จะขึ้นมาเจอเลยนะที่ดูเมื่อกี้นี้ คุณป้าขายอะไรบ้างครับ
ก็ขายสมุนไพรเครื่องราง
สมุนไพรและเครื่องรางของขลัง
เครื่องรางของขลัง
นิดนึงก่อนที่ผมจะพาไปเที่ยวชมสินค้า แล้วก็ที่ให้คนเช่าเป็นมงคลเลยนะ ป้ามีอะไรอยากจะฝากคนดูช่อง Sithichok9 ช่อง YouTube ของผมครับ เชิญได้เลยครับ
อ๋อค่ะ
พูดดังๆนิดนึง
<laughs>
เชิญเลย
ก็เชิญแวะมาดูก่อนได้อะค่ะ
ครับ
ถึงจะรู้ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ก็ต้องเชิญให้มาดูเพราะว่าแม่ค้าบอกแล้วเดี๋ยวก็ไม่อาจจะไม่เห็นไม่เหมือนตัวเองดู
อ๋อก็คือ
ก็เชิญแวะมาดูเอง
มาแวะมาดูมาชมและถูกใจก็อุดหนุนไป
อ่า ค่ะ อ่า ถูกใจก็อุดหนุนไป
ครับเดี๋ยวจะพาดูแล้ว ตรงนี้ก็มีเป็นพวก
อ่า
ยาสมุนไพร
จ้ะสมุนไพร
มียาดองเลยนะนี่ โดไม่รู้ล้ม
อ่า ยาดอง
ยาร้องไห้ ผมจะถ่ายดูคร่าวๆนะ แล้วก็เป็นยาลมยาอะไรก็มีนะ
จ้ะยา
สมุนไพร
หอมยาลมของวัดโพ
แก้ไขข้อปวด
อ่า
กระดูก แก้เบาหวาน ครูแปลกๆนะ คือผมคนในเมืองนี่บางอย่างไม่เคยได้ยินนะ
อ่า ต้นครูแล้วก็ต้น
รักษาต่อมลูกหมากโต
ครอบจักรวาลจะมีสองตัวครอบจักรวาล
อ๋อ อันไหนครอบจักรวาล
เนี่ยมันจะอยู่รวมในนี้เลยครอบจักรวาลแล้วก็ต้นครูจ้ะ
อยู่รวมในเนี้ยนะ อ๋อ ครับ ไปต้มกิน
ไปต้มกินรักษา
ต้มดื่ม แล้วก็มะตูม
ต้ม
ราคาเท่าไหร่ครับ วันนี้วันที่ 7 ใช่ไหม
วันที่ 7
ธันวาคม 58 20 บาท แล้วก็อันนี้กะลาอะไรครับ
กะลามะพร้าว ตาเดียว
ตาเดียวแต่ตรงนี้มันก็มีตาแต่ไม่ได้เจาะ
จ้ะ ไม่ใช่มีตาข้างเดียวที่เป็นรูนี่ไม่ใช่ตาอันนี้เขาจะเป็นปากเขาเรียกปาก
อ๋อเหรอ
ปาก
ตาคือตรงไหนนี่
ตาก็คือนี้
อ๋ออันนี้ปาก
อันเนี้ยตาอันนี้ปากที่เกิดต้นนี่เขาไม่ได้เรียกตาเขาเรียกปาก
อ๋อนี่เขาเรียกว่าปากอันนี้คือตา
จ้ะ
ตรงนี้คือตานี่คือปากที่เป็นรูนี่ปาก
จ้ะ
ครับเขาบอกว่าอะไรนะ ถ้าเป็นกะลาตาเดียวถ้าออกเป็นต้นขึ้นมาถ้าปลูกเนี่ยฟ้าผ่าใช่ไหม
<laughs>
ใช่ไหมครับ
เขาก็ว่าอย่างนั้นนะโบราณ
ถามใครมาเยอะเขาบอกว่าผ่าจริงๆเขาไม่นิยม
จ้ะ
แล้วก็มีต้นว่านด้วยเนาะ
เป็นวาด
เสน่ห์จันหอมว่านหอมแดงว่านมหากำลังและอื่นๆนะครับเยอะแยะ1 ปีก็มาเจอคุณป้าได้เลยอันนี้ ขายหรือให้เช่าได้หรือเปล่าครับ
ให้เช่า
ด้วงเงินต่อเงิน
ต่อเงินต่อทอง
ทำจากมะพร้าวและก็กาบเกิบอะไรนะ
จากมะพร้าว
มีของแปลกๆเยอะ
จะทำจากมะพร้าวทั้งหมด
ครับทำจากมะพร้าว ร้านคุณป้าแกก็มีของแปลกๆนะพวกนี้ก็ ขายเหมือนกัน
จ้ะขายเหมือนกัน
ครับครับ
เถาบันไดลิง
อ๋อ
นี่จะเป็นเถาบันไดลิง
เถาบันไดลิง
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกของว่านไพรปลุกเสก
ครับโอ้ของแปลกเยอะ
ว่าน ไพรปลุกเสก
ผมก็ผ่านมาเห็นแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่รุ่นของแม่ของคุณป้าใช่ไหม
<laughs> ใช่
ต่อรุ่นกันมานะครับ อยู่ข้างโบสถ์อันนี้เรียกว่าโบสถ์อะไร
อันนี้
วิหารอะไรในนี้มีอะไร
วิหาร วิหารพระบรมสารีริกธาตุ
อ๋อพระบรมสารีริกธาตุนะ ก็ขึ้นทิศตะวันออกขึ้นมาเลยถ้าขึ้นพระร่วงด้านหน้าพระทองที่ยืนปางห้ามญาติเลี้ยวซ้าย ถ้าขึ้นด้านข้างหลังนี้ พระศิลาขาวเลี้ยวขวาก็จะมาเจอคุณป้าวีนะครับต่อไปพาดูตรงนี้
นี่จะขึ้นด้านหน้าภูทองก็จะเจอ
นี่ เต็มไปหมด เดี๋ยวถ่ายคร่าวๆให้ดูเดี๋ยวค่อยเจาะรายละเอียดลึกๆนิดนึง เพียบเลยนะครับเพียบ นี่นะครับ น้ำมันมนเลียงผา ว่านเสน่ห์อะไรเนี่ยพญามือเหล็กนะครับนี่ บางอย่างก็ไม่คุ้นเคยเนาะ ว่านพระตบะวาดมหาจักรพรรดินี่เยอะแยะไปหมดเลยนะ แล้วก็มี ของสิริมงคลอันนี้เขาเรียกว่าหอยเบี้ยอะไรนะ
เบี้ยแก้
เบี้ยแก้กันคุณไสย
แก้คุณไสยลมเพลมพัดแก้ปีชง
พอทราบบางเล็กน้อย แก้ปีชงลมเพลมพัดอะไรต่ออะไร แล้วก็โอ้มีเยอะแยะดูเอาเองแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่ใช่ผู้สันทัดกรณี ตอบไม่ได้ว่าคืออะไร เต็มไปหมด ที่เห็นนี่ให้เช่าบูชาได้เลยมีอะไรที่เอามาโชว์นะครับ
โชว์ก็มีเป็นหินพระธาตุเขี้ยวแก้วชั้นบน
หินพระธาตุเขี้ยวแก้วด้านบนนั้นโชว์
จ้ะ
และอะไรครับ
โชว์
ที่แบบอยากซื้อแล้วไม่ได้ซื้อไม่ได้เช่า
พญาภูดำก็คืองูมัน
อ๋องูอันนี้ก็เป็นของที่โชว์ในร้านโชว์ในร้านคุณป้าวีนะครับ
จ้ะ
เป็นช่วงไทยช่วยไทยนี่ร้านสมุนไพรป้าวีจากพระแท่นดงรังกาญจนบุรี ติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะโทร 0861691153 นะครับโทรมาติดต่อคุณป้าสอบถามพูดคุยได้เนาะ นี่วันนี้เป็นวันท้ายงานที่เกิน9วัน9คืนมาแล้ว ของก็เหลือไม่เยอะเนาะ ออกไปเยอะแล้วมีลูกกลมๆเลยด้วยเนี่ย
ขายช่วงฟันหลง
เป็นส่งท้ายควันหลง อันนี้ลูกอะไรครับป้า
อันนั้นก็จะเรียกลูกคดมะพร้าว
คดมะพร้าวแปลกดีนะไม่รู้มองเห็นไหมนะ ลูกคดมะพร้าวราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาก็500ขึ้น
500ขึ้นมีหลายแบบนะนี่ เอาไว้ทำอะไรครับ
พวกนี้จะเป็นของพวกเมตตาคงกระพันแคล้วคลาดอันตรายจ้ะ
โอ้เมตตาคงกระพันแคล้วคลาด ป้องกันอันตราย แปลก คนเมืองไม่ค่อยเห็นเนาะ มีหลากหลาย
ตัดได้ไหม ตัดไปเลย
จะเลื่อยไม่เอา
อ๋อทำไม
นี่นะ
อ่านไปเลย
ต่อไปก็ดูอีกด้านหนึ่งอันนี้จะเป็นพวกว่านต่างๆร้านป้าวีก็มีขายนะครับเต็มไปหมดนะครับ พอหลังงานนี่ก็ จากร้านไอติมข้างๆขายน้ำก็จะเป็นร้านหมอดูอาจารย์มโนทิพย์โหราจารย์ หมอดูปริญญามีความรู้ดี เขาบอกว่าในงานเนี่ย เขาเขียนว่าโอกาสดีปีละ1 ครั้งเท่านั้นที่จะได้พบกับยอดหมอดูแห่งเมืองนครปฐม อันนี้ แม่นไม่แม่นผม ไม่เคยดูเหมือนกัน <laughs> ต้องมาพิสูจน์กันเอาเอง กลับมาดูร้านป้าวีต่อ มีไผ่เหลืองม้าห่อวานเพชรกลับพญาเล็บครุฑ พญาเล็บครุฑ ป้าครับพญาเล็บครุฑนี่ไว้ทำอะไรครับ
ไว้เป็นไม้มงคลเก็บเกี่ยวเงินทองเกี่ยวทรัพย์เกี่ยวโชคลาภแล้วถ้าในด้านสมุนไพรก็คือเอาไปถอนพิษแมลงสัตว์กัดต่อยไว้ฝนทาเวลาถูกตะขาบแมงป่องผึ้งแตนต่อยจ้ะ
รอครับอ๋อ อ๋อฝนทานะ แล้ว อย่างนี้อันละเท่าไหร่
10 บาท
10 บาท
อันนี้ผ่านพิธีมาแล้วนะ
ผ่านพิธีปลุกเสก
ผ่านพิธีปลุกเสกมาแล้วเนี่ยที่เนี่ยที่องค์พระปฐมเจดีย์
พุทธาภิเษก คืออยู่ในองค์พระปฐมเจดีย์ก็โยงสายสิญจน์มาครับขอบคุณครับคุณป้า นะครับก็1 ปี 1 ครั้ง มาพบคุณป้าได้ที่นี่นะครับ ทิศตะวันออกขององค์พระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม พาเที่ยวร้านป้าวีมีหอยสังใช่ไหมหอยสังใช่ไหม
จ้าหอยสัง
อันนี้ขายด้วย
1,900ขาย
1,900 บาท อันเล็กอะครับ
อันเล็ก700
นี่มือผมนะอันเบิ่มเลยนะอันเล็กนั่น700ขอบคุณป้าวีมากเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ